สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องดอมหมูป่าติดถ้ำหลวงเตรียมลัดฟ้าบินไปเรียนต่อที่อังกฤษ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่ที่เป็นที่สนใจกันอย่างมากในขณะนั้นซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลายเป็นข่าวโด่งดังระดับโลกสำหรับการหายตัวไปของ สิบสาม หมูป่าหรือทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่แม่สายหลังติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายจนต้องระดมกันช่วยค้นหาและช่วยเหลือออกมาซึ่งภายหลังจากการออกจากถ้ำเด็กๆก็ยังไม่ทิ้งความเป็นนักฟุตบอลมาตลอดคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีข่าวดีน้องดอมดวงเพชรพรหมเทพกัปตันทีมหมูป่าอะคาเดมี่ได้โพสต์ภาพแจ้งข่าวดีว่าได้รับทุนการศึกษาไปเรียนที่อังกฤษโดยระบุว่าวันนี้ความฝันของผมก็เป็นจริงผมกำลังจะไปเป็นนักเรียนฟุตบอลที่อังกฤษครับผมขอขอบพระคุณ Sport Education และมูลนิธิซิโก้มากครับที่มอบทุนการศึกษาในประเทศอังกฤษให้ผมผมขอบคุณ Brooke House College Football Academy ที่มอบทุนพัฒนาฟุตบอลให้กับเด็กต่างจังหวัดอย่างผมขอบคุณบริษัทโอราโนสจำกัดบริษัทสปอร์ตฮีโร่จำกัดที่สนับสนุนโอกาสสำคัญในชีวิตของผมในครั้งนี้ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการและอาจารย์โรงเรียนวชิราลัยทุกๆท่านที่สนับสนุนผมตลอดมาผมขอบคุณโค้ชซิโก้มากๆครับผมสัญญาว่าจะตั้งใจและทำให้ดีที่สุดเลยครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ